เอาน้ำ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้น้องพลอยทำอะไรคะ รดน้ำต้นไม้เหรอคะ
น้ำต้นไม้ค่ะ
น้ำต้นไม้ค่ะเดี๋ยวคุณพ่อเปิดน้ำให้ก่อน ปึ๊บ โอ้เติมน้ำเติมอ้าวช้างรดน้ำอ่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว อ่ะไปเลย ไปเลยโอ้โหรดน้ำต้นไม้นะครับ ว้าว เป็นยังไงมั่งชอบไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห รดน้ำต้นไม้เหรอคะ ทำไมมารดตรงพื้น
รถให้มันมาลงต้นไม้ดิ
เออ
ต้นไม้อยู่นี่
ต้นไม้อยู่ไหนไปรดตรงยายน้อยนู่นไป
เนี่ยต้นไม้อยู่เนี่ย
อ้าวน้ำหมดแล้ว เอาไปเอามาเดี๋ยวพ่อเติมน้ำให้ใหม่
เอาน้ำค่ะเอาน้ำค่ะเอาน้ำค่ะ
เอาน้ำค่ะเอา ฟับ เอาถือดีๆถือดีๆ เอาไปรถเลย ไปตรงที่มีต้นไม้นู่น โอ้โหโอ้โหโอ้โห ช่วยยายน้อยรดน้ำ
นี่ต้นไม้อยู่นี่ นี่นี่นี่ ไปทางนี้ดิเดินไปอีก
ทางน้อยกัน
นี่
เอารถ
เลยต้นไม้แล้ว
เดินจะเดินไปไหนคะ จะเดินไปรถถึงไหนคะเอาพอแล้ว รถตรงนี้แหละ
อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้แหละ
หยุด เอารถต้นนี้ต้นมะม่วงเลย รถเลย เอา น้ำไม่ออก อ้าวทำยังไงกันน้ำไม่ออก <laughs>
เอาน้ำกัน เอาน้ำ
ให้คุณพ่อตักให้เหรอคะ ให้คุณพ่อตักให้เหรอคะ
ไปให้ คุณพ่อค่ะ ให้
เดี๋ยวคุณพ่อตักน้ำให้นะคะ
เธอเยอะ ระวัง
ระวัง
ระวังนะ
ระวังนะ
แก
ระวังระวังตัวอะไรคะ
ระวังตัวค่ะ เฮ้ย
ทำไงก่อนคะ
ยังไงคะ
<laughs> ขอบคุณค่าก่อน
กับคุณเดอ
ไปทีดีๆไปเลย โอ้โหไม่เห็นมีต้นไม้เลยนั่นนะ รถใหญ่เลยเพื่อนๆดูสิ ดูสิน้องพลอยทำอะไรนั่นนะ น้องพลอยรถอะไรคะ รถน้ำอะไรคะ โอ้โห รถน้ำสีอะไรเนี่ย สีชมพู มันเป็นรูปตัวอะไรน่ะ รถน้ำมันคือรูปตัวอะไรน่ะ หมดยัง หมดค่ะ โอ้โห หมดแล้วทำยังไงต่อคะ ให้คุณพ่อเหรอคะ
ให้กินพ่อค่ะ
ให้คุณพ่อทำอะไรคะ
ให้คุณพ่อทำอะไรค่ะ
ให้คุณพ่อตักน้ำให้เหรอคะ
คุณพ่อตักน้ำค่ะ
พ่อตักน้ำให้น้องพลอยหน่อยค่ะ ใช่ไหม เออ มาเดินเหยียบได้ยังไงมันจะเปียกรองเท้านะ ฮ่าฮ่าฮ่าเอา คุณพ่อไปตักน้ำให้นะเพื่อนๆ ฟับนี่ ในถังน้ำของคุณยายน้อยโอ้โหมีตัวอะไรด้วย น้องพลอยเห็นไหม อ้าวขอบคุณจ้า ขอบคุณจ้าอย่าง
ขอบคุณจ้า
ดีๆถือดีๆค่ะ เออถือไปอย่างนั้นไป ถือดีๆนะคะ อ้าวไปรถตรงนู้น ไปรถตรงนี้เอารถโดนแมวแล้ว นู่นรถตรงต้นไม้นู่นแล้ว โอ้โห โอ้โห รดน้ำต้นไม้เก่งจังเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห ชอบไหมคะ ชอบไหมเอ่ย โอ้ย่อง ย่องย่องย่อง
เอาไปเลยค่ะเก่งมาก
ขอบคุณมาก ทำให้คุณพ่อทำไมคะ
เอาให้คุณพ่อค่ะ
ให้คุณพ่อตักน้ำให้เหรอคะ
ให้คุณพ่อตักน้ำค่ะ
ฮะทำอะไรน่ะ ทำอะไรนั่นน่ะ
ตรงน้ำ
เอ๊ะมีตัวอะไรอยู่ไหม มีอะไรอยู่ข้างในไหมคะ เอ๊ะเห็นไหม เห็นตัวอะไรหรือเปล่า มีแมงมุมอยู่หรือเปล่า เฮ้ยกลัวตกใจ
มีตัวอะไรหรือเปล่า
มีตัวอะไรหรือเปล่านะ
มีตัวอะไรเป็น
อ้าวรดน้ำเลย
เลย
เอารดแมวเลยสิ รดแมวได้ไหม
น้องจะแมว
รดเจ้าแมวเลยนะ โอ้โหอ้าวหมดหรือยัง อ้าวระวังเปียกเสื้อผ้าค่ะ
ไม่ละ ไม่ลัง
อ้าวเดินไปที่ถังน้ำนู่นไป
ไม่
เดินไปตักน้ำเลยค่ะ ร้องเพลงไปด้วยร้องเพลงไปด้วย อ้าวระวังล้มนะคะ ตักได้ไหม
ลองได้ค่ะ
ตักได้ตัก ตักถึงไหมคะ ให้คุณพ่อตักให้เหรอคะ
ให้ป้าตัก แม่ ลูก พ่อจะไปไหน
คุณพ่อตักน้ำให้น้องพลอยไงทำไงก่อนคะ
ทำไงกัน
ขอบคุณค่าอย่าง
จะเป็นไง
ถือดีๆค่ะถือดีๆถือตรงหูมันอันนึง ถือตรงหูมือนึงค่ะ เออ ค่อยๆเดินนะคะ เอ้ยหกแล้ว ถือค่ะถือ โหย่อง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  ทำไมถืองั้นเปียกเสื้อหมดค่ะถือนี่ดิ ถือนี่ ไปเลย โอ้โห
อยากที่ว่า
ยอดเยี่ยมมาก ไข่ยอดเยี่ยมมาก ชูซา ซูซาเอาหกแล้วหกแล้วหกแล้ว โอ้โหต้นไม้โตสวยงามงอกงามเลยใช่ไหมคะ ฮ่า น้ำหมดแล้วอ้าวเจ้าแมวทำอะไร ใครเคาะเป๊กๆนะ หมดแล้วน้ำหมดแล้วค่ะเพื่อนๆใครกันนะ
ใครกันนะ
น้ำหมดแล้วน้องพลอยก็ต้อง กลับบ้านก่อนนะเพื่อนๆ
ใครกันนะ ใครกันนะ เราไปด้วยกันก่อน
น้องไปก่อนนะคะเพื่อนๆบ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้น้องพลอยด้วย อยากให้น้องพลอยทำอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะวันนี้บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนๆสิ
บ๊ายบาย
จุ๊บ จุ๊บด้วย จุ๊บเลยค่ะ โอ้โห